ผู้ชมไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ
ครับ
วันนี้นายกไปลงพื้นที่วัดบทล่างที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักเริ่มลดระดับลงแล้วค่ะ แต่ยังมีประชาชนเดือดร้อนจากน้ำท่วมขัง เพราะพื้นที่นี้เป็นที่ลุ่มส่วนบางหมู่บ้านนะคะเป็นพื้นที่รับน้ำค่ะ ประชาชนบางส่วนก็ตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ อย่าง นายประยุทธ์ ไกรสิงห์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลหัวเวียงที่อำเภอเสนานะคะบอกว่าประชาชนในพื้นที่ที่ต้องรับน้ำก็หวังว่าการที่นายกมาตรวจพื้นที่ในวันนี้น่าจะช่วยแก้ให้สถานการณ์น้ำดีขึ้นค่ะ
ในที่เราอยากชาวบ้านอยากคือว่าอยากเห็นการกระจายของน้ำเนี่ยชาวบ้านไม่รู้ว่าน้ำจะไปทางไหนได้บ้าง ก็จะมาหาผู้นำชุมชนเนี่ยว่าสาเหตุที่น้ำมัน ขึ้นขนาดเนี้ยแล้วมองไปอีกฝั่งหนึ่งทำไมไม่มีน้ำ เกี่ยวกับนาข้าวเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าพวกทำนานะครับเขาก็อยากทำนา ไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าทำไมน้ำถึงเข้าทุ่งไม่ได้อะไรไม่ได้ การบริหารการจัดการน้ำเนี่ย มันเป็นยังไงมันผมทางชาวบ้านส่วนใหญ่ความรู้สึกเขาไม่เข้าใจ
กับส่วนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับวันนี้ก็พูดกับประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับบอกว่าการแก้ไขปัญหาน้ำนั้นจะต้องแก้กันทั้งระบบนะครับดูภาพรวมของประเทศเพราะว่าขนาดนี้มีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับอย่างเช่นฝนตกหนักเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับนายกบอกว่าต้องการให้กับ เกษตรกรเรียนรู้การทำการเกษตรแบบผสมผสานใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพราะว่าสถานการณ์น้ำแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกัน ขออย่ามองแต่ประเด็นความเดือดร้อนเพียงอย่างเดียวครับโดยปีนี้ก็ช่วยเหลือไปบ้างแล้วปีหน้าก็จะมารับความช่วยเหลือใหม่วันนี้ก็อยากจะให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับมีความอดทนด้วยครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องบริหารจัดการน้ำร่วมกันระหว่างรัฐและก็ประชาชน วันนี้ผมขอท่านเพียงแค่นี้ผมต้องมองทั้งประเทศ ถ้าตรงนี้ดีตรงนั้นขาดมันก็ไม่ใช่รัฐบาล นะทำยังไงเราจะเสียน้อยที่สุด แล้วเราจะได้มากที่สุดเท่าที่ควรจะได้ เราต้องคิดแบบนี้มันถึงจะไปรอดประเทศไทยต้องไปรอดแน่นอน เราเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางการเกษตรอยู่แล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยใครทำนาได้อย่างท่านน่ะไม่มีหรอกนะจะไปเอา พวกนักธุรกิจได้ทำนาเขาทำไม่เป็นหรอกเขาก็ต้องพึ่งท่าน
วันนี้ก็เป็นภารกิจของนายกนะที่ลงไปชี้แจงกับบรรดาคนที่ทำนาในพื้นที่นะฮะแล้วก็มีเรื่องของปริมาณน้ำนะครับที่ตอนนี้ดูแล้วทั้ง4เขื่อนหลักก็มีปริมาณน้ำเพียงพอในการที่จะใช้ช่วงหน้าแล้งปีหน้าสบายใจได้แต่ว่าตอนนี้คือจัดการน้ำก่อนฮะคนที่ทำนาแล้วก็ข้าวกำลังออกรวงนะฮะตอนนี้ทางภาครัฐก็บอกว่าพยายามช่วยเต็มที่พยายามผันน้ำอ้อมๆไปทางอื่นก่อน
ค่ะ ค่ะ